อุปกรณ์สื่อสาร ทั้งสายทั้ง สายทั้งเสาทั้งซิมเนี่ย เราก็จะทำควบคู่ไปด้วยและปฏิบัติร่วมกับทางกสทช.ไปด้วยนะครับ ถ้าเห็นว่าตรงไหนผิดปกติในเรื่องการผิดสัญญาหรือว่าการส่งสัญญาณไปให้ประเทศเพื่อนบ้านในการทำผิดกฎหมาย เราก็จะดำเนินการนะครับไม่ใช่ว่าเฉพาะพื้นที่ตรงนี้ด้านเดียวนะครับก็จะเลยไปพื้นที่เป้าหมายอื่นๆที่เราคาดการณ์ว่าตรงนี้โดนบล็อกแล้วอาจจะทะลักไปโซนอื่นเช่น ด้านโคกสูงตาม
การตรงนี้ไปแล้วเนี่ยเขาจะไม่มีการลอบปล่อยสัญญาณที่แรงขึ้นไปฝั่งนู้นอีกครับ
ข้อที่1นะครับเสาใหม่เนี่ยเราจะยังไม่ให้ติดตั้งแน่นอนนะครับคุณจะต้องมาชี้แจงกับเราว่าคุณไม่บอกเพราะเหตุใดข้อที่2เนี่ยนะครับ เราดูจากประชากร ของท้องที่เนี่ยเราก็พอรู้ว่าควรจะมีทั้งหมดกี่ cell site ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความพอเพียงจะขนาดไหนนะครับผมคิดว่าถ้าหนึ่งกับฝั่งนู้นเนี่ยมีประมาณสัก13เจ้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันเกินกว่า17สาย ก็แสดงว่าเถื่อน เราก็จะตัดนะครับเพราะจุดออกนั้นก็มีจุดเดียวคือตรงทางรถไฟนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่มีถามว่ามีปิดไปบ้างไหมมีปิดแล้วนะครับเพราะว่า IAG เนี่ยเวลาเขาส่งรับส่งกันเนี่ยมันมาในหนึ่งสายเนี่ยมันไม่ได้มาเจ้าเดียวมันมี96กประมาณ96บริษัทนะครับหน่วยเพราะฉะนั้นก็ถือว่าอันไหนที่ไม่ถูกเราปิดหมดนะครับ
International Internet Gateway เนี่ย เขาไปขายต่อขายช่วงให้กับบริษัทที่ไปขายในต่างประเทศคือ IPLC International Private Internet International Private Lease Circuit นะครับไปขายต่อตอนนี้พอขายต่อ เราบอกไม่ได้กี่รายเรียกว่า
ยังละหลวมก็เอาเบอร์ก็จะมีโทษ พักใช้ใบอนุญาตเหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นมาตรการที่เรากำหนดขึ้นมานะครับ
ครับก็ ง่ายๆนะครับคือการ ประกอบอาชญากรรมซึ่งเป็นถือว่าเป็น องค์กรอาชญากรรมและอาชญากรรมข้ามชาติ โดยเฉพาะการ ฉ้อโกงออนไลน์เนี่ยนะครับคือเป็นอาชญากรรมข้ามชาติ
มาตรฐานกำลังส่งจะต้องไม่เกินราชอาณาจักรไทยนะครับส่วนวันนี้จะมีการลง2เสาแน่นอนนะครับให้อยู่ในระยะที่กำหนดนะครับส่วนทางด้านสายนะครับสายเนี่ย ถ้า ฝ่ายมั่นคงชี้ว่า IP address ตัวไหน ผิดเราปิดทันทีนะครับนี่ข้อที่1นะครับข้อที่2เนี่ย เราได้กำหนดแถบสีให้กับบริษัทที่ลากสายข้ามต่างประเทศนะครับถ้าสีไม่ตรงกับหรือไม่มีสติกเกอร์ที่เรานะครับ เราก็ได้เรียนทาง ทหารกับตำรวจแล้วว่าตัดทันทีนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับ3อย่างนะครับก็คือเสา สายและก็ซิมนะครับเสาเนี่ยที่บริเวณนี้มีอยู่ 2-3 เสาที่สูงเกินความจำเป็นนะครับสูงประมาณสัก 50-60 เมตรซึ่งเดี๋ยววันนี้เอาลงแน่นอนนะครับเราได้กำหนดเรื่องเกี่ยวกับมาตรการเสาเนี่ยเราได้กำหนดแล้วว่าระยะจากชายแดนเข้ามาถึง กี่เมตรกี่กิโลเนี่ยควรจะมีความสูงเท่าไหร่และที่สำคัญคือเรากำหนดกำลังส่ง ความแรงของสัญญาณ
อำเภออรัญประเทศและเขตต่อเนื่องนะครับ เราเริ่มปฏิบัติการมาตั้งแต่วันที่ 6 มกราคมจนถึงวันนี้และจะดำเนินการต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ เรามาทำอะไรบ้าง เราร่วมกับหน่วยปฏิบัติในพื้นที่นะครับ ตรวจค้น บุคคลต้องสงสัยตรวจค้นยานพาหนะตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย ช่วยเหลือ